เดตงานสร้อยคอระย้าน้ำหนัก 2 บาทกันค่ะ จัดแบบงานเส้นใหญ่ให้กันก่อนเลยนะคะ สายสร้อยค่ะจะเป็นงานแพรซีตองนั่นเองค่ะ เป็นงานแพรซีตอง2เส้นนะคะ วางคู่กันแบบนี้เลยค่ะ ประดับตกแต่งนะคะ ด้านข้างมีเป็นงานรูปหัวใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็งานระย้าเป็นงานรูปหัวใจค่ะ งานแพรเบนซ์สวยๆค่ะ สายสร้อยนะคะ ด้านบนจะเป็นงานแพรเบนซ์เลยค่ะ เรียงลงมาด้านล่างนะคะ จะเป็นงานแพรเบนซ์เกลียวแบบนี้เลยค่ะ มีลูกตุ้มนะคะ งานจิกลวดลายนะคะ สลับให้ด้วยนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ส่วนตัวงานจี้ค่ะ รอบนี้นะคะ เป็นงานจี้ที่น่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นงานจี้ฉลุด้วยนะคะ ด้านในนะคะก็จะมีแกะจิกลวดลายนะคะ ให้เวลาดูออกมาเนี่ยเหมือนใส่เป็นงานสร้อยเพชรได้เลยนะคะ สายสร้อยลายเกล็ดดาวค่ะ ตัวสร้อยนะคะจะเป็นงานเกล็ดดาวกลมแบบนี้เลยค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ ตัวจี้ค่ะจะเป็นงานประดับลูกบอลนะคะ จิกลวดลายสองข้างนะคะ ตรงกลางค่ะเป็นงานลูกบอลจิกด้วยลายดอกพิกุลนะคะ พร้อมจี้รูปหัวใจนะคะ จิกลวดลายน่ารักน่ารักเงาเงาเลยค่ะ หรือชอบงานโป่งเส้นใหญ่นะคะ ก็แนะนำลายนี้เลยค่ะ เป็นงานเบ้นกลมค่ะ งานถักจะเป็นงานเบ้นกลมล้วนๆเลยนะคะ ห้อยจี้เล็กๆน่ารักน่ารักเป็นงานหัวใจดาวค่ะ รูปหัวใจดาวนะคะ ก็จะเป็นงานฉลุจิกลวดลายดอกพิกุลให้ด้วยนะคะ หรือใครชอบงานใหญ่อลังการนะคะ ใส่ออกงานนะคะ นี่เลยลายนี้ได้เลยค่ะ งานเลสจริงใจค่ะ จะเป็นงานเลสรูปหัวใจนะคะ สลับกับห่วงนะคะ มาทางเส้นแบบนี้เลยค่ะ หัวใจก็จะเป็นงานขัดทรายนะคะ จิกลายเงาตรงกลางค่ะ ห้อยหัวใจด้านล่างให้ด้วยนะคะ เป็นงานหัวใจไปทั้งเส้นเลยนะคะ แบบงานลวดลายอีกเส้นหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นงานลายแพรผ่าหวายนั่นเองค่ะ เป็นงานสร้อยผ่าหวายนะคะ ถักคู่กันแบบนี้เลยค่ะ แบบตันๆแข็งแรงเลยนะคะ ส่วนงานจี้ระย้าด้านล่างค่ะ ลายน่ารักมากเลยค่ะ เป็นงานดอกไม้นะคะ พร้อมกับหัวใจนะคะ ห้อยจี้ด้านล่างแบบนี้เลยค่ะ น่ารักทั้งดอกไม้ทั้งหัวใจเลยนะคะ สำหรับใครที่ชอบงานลายยอดฮิตอีกเส้นหนึ่งค่ะ ก็คืองานลายถัก8เสานั่นเองค่ะ เป็นงานถัก8เสาโปร่งนะคะ กลมๆแบบนี้มาล้วนทั้งเส้นเลยค่ะ ตกแต่งด้านล่างนะคะ เป็นงานระย้าลูกบอลจิกลวดลายค่ะ พร้อมคั่นลายมีนา แล้วก็งานหัวใจของเขาเนี่ยก็จะเป็นงานจิกลวดลายขัดเงาแบบนี้เลยนะคะ เวลาโดนไฟเนี่ยวิ้งวับมากเลยนะคะ อยากได้ลายเส้นเล็กตันๆหน่อยนะคะ ก็งานลายกระดูกงูลายนี้ได้เลยค่ะ เป็นงานถักกระดูกงูนะคะ คล้ายๆงานลายเบนซ์นะคะ แต่ว่าจะเป็นเส้นเล็กลงนะคะ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงขึ้นค่ะ ตัวจี้ระย้านะคะ ก็จะเป็นบอลจิกลวดลายค่ะ ทั้งหมด 5 ลูกเลยนะคะ พร้อมกับงานหัวใจจิกลวดลายขัดเงาเช่นเดียวกันนะคะ หรือจะเป็นงานสี่เสาตันค่ะ สายสร้อยนะคะ เป็นงานเส้นเล็กๆเลยค่ะ งานถักสี่เสาตันนะคะ สวยๆ แข็งแรงมากเลยนะคะ ใส่ติดคอได้เลยค่ะ งานระยะด้านล่างก็จะเป็นงานลูกบอลขัดทรายนะคะ จิกลวดลายพร้อมกับคั่นมีนานะคะ รูปหัวใจห้อยด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นงานขัดทรายเช่นเดียวกัน แล้วก็จิกลวดลายให้ดูน่ารักขึ้นด้วยนะคะ หากใครที่ชอบเป็นงานลายเม็ดประคำนะคะ นี่เลยค่ะ ลายเข้ามาใหม่สุดๆเลยนะคะ เป็นงานเม็ดประคำเงาล้วนเลยนะคะ ติดเรียงกันทั้งเส้นลงมาเลยค่ะ ด้านบนก็จะเป็นงานเม็ดเล็กๆนะคะ ส่วนด้านล่างค่ะนี่เลย จะเป็นงานเม็ดใหญ่ขึ้นนะคะ ใส่สวยมากๆเลยนะคะลายนี้ ส่วนแบบงานแฟชั่นนะคะ ก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะ ลายนี้นะคะจะเป็นงานลายเลสนะคะ เลสขัดเงาล้วนนะคะ พร้อมกับประดับจี้ด้านล่างเป็นงานซีดีฝังพลอยค่ะ เส้นนี้นะคะสามารถปรับระดับได้ด้วยนะคะ ปรับระดับความสั้นยาวได้ด้วยนะคะ เพราะจะมีห่วงทดด้านหลังมาให้นะคะ ลายแฟชั่นยูริงอีกเส้นค่ะ ด้านบนนะคะจะเป็นงานยูริงแบบขัดเงาล้วนเลยนะคะ และจะมีประดับพลอยด้านล่างค่ะสองจี้แบบนี้เลยนะคะ สายสร้อยเนี่ยก็จะมีงานทดความยาวให้อีกเช่นเดียวกันนะคะ สามารถปรับระดับสั้นยาวได้เลยนะคะ แบบสุดท้ายค่ะ ยิ่งใหญ่อลังการไปเลยค่ะ สายสร้อยก็จะเป็นงานเลสนะคะ หลายเส้นรวมกันแบบนี้เลยค่ะ เป็นงานแพรเลยนะคะ จี้ประดับตกแต่งด้านล่างค่ะ จะเป็นงานจี้ลายดอกไม้นะคะ ลายดอกโบตันนะคะ จะเป็นงานจิกลวดลายนะคะ ขัดเงานะคะ แผ่นด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นงานจิกลวดลายนะคะ ให้เวลาโดนไฟเนี่ยจี้ก็จะเด่นสว่างขึ้นมามากเลยนะคะ ตัวสร้อยนะคะมีสามารถปรับระดับความยาวได้เช่นเดียวกันนะคะ มีสายทดยาวความด้านหลังให้ด้วยนะคะ ชอบลายไหนถูกใจลายไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้กันเลยนะคะ หรือจะสั่งซื้อนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ทาง Facebook หรือว่าทาง LINE ก็ได้เลยค่ะ